สวัสดีครับ อาจารย์ซุ่มมังกรซุ่ม Trader กลับมาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 17 เดือน 3 ปี 2024 เดี๋ยวดูภาพเซตกันครับ แล้วก็มีหุ้น 10 ตัว ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง R นะครับ ถ้าเพิ่งเจอกันฝากนะครับ กด Subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้กดไลค์กดแชร์วิดีโอรวมไปถึงคนที่ติดตามกันมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้กด Subscribe นะ R ขอกำลังใจนะครับ ช่วยกันกดนิดนึงเนาะอาจจะได้มีกำลังใจมาอัดคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคน แล้วถ้าใครชอบนะ อยากติดตามกันเพิ่มเติม มี ลิงก์นะครับของแฟนเพจ Facebook อยู่ใต้คำบรรยายสามารถที่จะไปกดแล้วกดติดตามได้เลยเนาะไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับ ในมุมมองของนอกเหนือจากเรื่องของเทคนิคมีมุมมองเรื่องของจิตวิทยา การที่เราจะมี mindset ในการเทรดในตลาดให้ดีนะครับ ส่วนใครที่กดทุกช่องทางแล้ว ชอบในสไตล์ของ R นะครับ มีลิงก์ OA ลิงก์ Line OA อยู่ข้างล่างนะ ใต้คำบรรยายกดมาเลยนะครับ ขอรับวิดีโอตัวรับพิเศษของ R ได้นะ ยืนยันตัวตนว่าเป็นแฟนคลับของ R แล้วจะได้รับลิงก์ไปดูวิดีโอสรุป 5 ความลับในการเทรดความยาวชั่วโมงครึ่ง เนื้อหาเน้นๆ ไม่มีใครบอกคุณแบบนี้นะฮะ จากประสบการณ์เทรดจริง จากเรื่องของการที่ไปลงเรียนในคอร์สหลายๆ หลายๆคอร์สนะฮะที่เขาเปิดเนี่ยตั้งแต่แพงไปจนถึงราคากลางๆ ราคาถูกเรียนมาหมดนะฮะหลายอันสรุปมานะครับเป็นแก่นให้ไปฟรีๆชั่วโมงครึ่งนะ ถ้าใครตั้งใจจริงเทรดได้ดีขึ้นแน่นอนถ้าดูวิดีโอนี้แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของภาพเซตกัน ตอนแรกอาคิดว่าอากลับไม่ทันนะฮะติดภารกิจเนาะกลับมาถึงดึกแล้ว แต่ว่าคิดไปคิดมา ไม่เป็นไรเรา มาทำวิดีโอดีกว่า เพราะว่าคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้มีวิดีโอนะครับที่เป็น อะไรดีๆเนี่ยเพื่อจะเตรียมความพร้อมในการเทรดสำหรับสัปดาห์นี้เนาะ ภาพของเซตเนี่ยอาต้องบอกแบบนี้นะ ว่าถ้าใครติดตามกันมาตลอดเนี่ยจะบอกว่ามุมมองของเซตเนี่ยที่อาให้ไปเนี่ยจุดที่มันมีมุมมองของการที่จะเด้งกลับ หรือใครที่เล่น TFEX แล้วอาจจะได้มุมมองที่ดี ไปเปิดในเรื่องของ ในมุมมองที่เล่นเป็นทางบวกเนาะ ก็ต้องบอกว่าจุดที่มันเป็นจุดดึงกลับเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ 1365 เราพูดกันมาหลายวิดีโอนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆอาก็บอกว่าเฮ้ยระมัดระวังนะ ถ้าขึ้นมาแล้วเนี่ยมีจุดสำคัญที่จะต้องยืนให้ได้ก็คือว่า 1388 หรือเส้น EMA 50 Time Frame Day เนี่ยเซตเนี่ยต้องยืนให้อยู่นะ เมื่อวันพฤหัสเนี่ยมันยืนสวยนะ มันยืนสวยนะ แล้ว ก็ มีมุมมองว่าควรจะไปต่อแต่วันศุกร์เนี่ย เปิดแกลบนะครับ แล้วก็ปิดไม่ได้สวยเลย เพราะว่าถ้าจะให้สวยถ้าจะให้ดีเนี่ยจริงๆ ไม่ควรจะปิดต่ำกว่าเส้น EMA 50 นะ ตอนนี้ก็ต้องวัดใจกันต่อนะครับ แต่ถามว่าเสียไหมเสียไหมเราดูแบบนี้ ถ้าเราเอา speed line นะครับ ตอนนี้เป็น speed line นะ เส้นสีแดงเห็นไหมว่า มันจะพอดีเป๊ะเลย เป็นจุดลุ้น ถ้าวันจันทร์ไม่เขียวนะ ระมัดระวังนะครับ จะไหลลงมาถึงระดับ 1380 1380 จะกลายเป็นจุดสำคัญอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วถ้ายืนไม่ได้ก็จะไหลลงมาเล่นนะครับแล้วโซนตรงนี้ขยับลงมาหน่อย จะกลับมาเล่นกันแบบ1370 1372 แล้วมันจะเข้าใกล้เส้น trend line ที่เป็นสีเหลือง ดังนั้นภาพของเซตเนี่ยต้องบอกว่ายินดีด้วยกับคนที่ เล่น long ใช่ไหมเล่น long เนี่ยขึ้นมานะครับเล่น long ขึ้นมาแล้วก็ได้กำไร take profit กันไปหลายจุดแล้วนะครับตอนนี้มุมมองของมันเนี่ยถามว่ามันจะลงมาถึงตรงนี้ไหมยังไม่ทราบแต่แค่ว่าถ้าเราดูตามเทคนิคหน้างานเนี่ยต้องบอกว่าการยืนเส้น EMA 50 ไม่ได้เมื่อวันศุกร์แล้วเปิดไม่สวยเนี่ยมันเสียวนะฮะแล้ว volume ซื้อขายเนี่ยมันก็แบบเสียวๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องระมัดระวัง การไหลลงมาตามที่อาบอกถ้าจะให้ดีถ้าจะสะบัดอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรแต่ต้องกลับไปยืนเหนือ 1388 หรือ 1390 ไปเลยมันจะเป็นการ confirm ยืนเหนือ EMA 50 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆไต่ขึ้นไปได้นะครับไปซับแรงขายข้างบนแล้วก็ค่อยมองกัน 1,400 ตอนนี้หน้างานจริงต้องลุ้นครับว่าพรุ่งนี้จะเปิดยังไงนะฮะเส้น speed line ขึ้นมาแบบนี้แล้ว ถ้ามันจะพักย่อลงมาก็ได้เพราะว่า speed line เนี่ยมันเป็นการขึ้นแบบรวดเร็วดังนั้นเนี่ยการที่จะออกข้างซับแรงขายก่อนแล้วจะไปต่อก็ได้แต่อามองว่าการย่อไม่ควรต่ำกว่า 1380 ครับเซตประมาณนี้เนาะภาพใหญ่ใน Time Frame Week ยังเป็นขาลงนะครับ Time Frame Day ก็ยังเป็นขาลงแต่นี่คือการเด้งในโซนต่ำนะฮะโอเคครับภาพเซตประมาณนี้ MEB นะฮะหุ้นมหาชน ก็ต้องบอกงี้นะว่า MEB เนี่ยอาให้ไปนะครับอาดูมาให้ตลอดนะครับหุ้นตัวนี้แล้วก็ต้องบอกว่าจุดที่เขาขึ้นมาถึงตรงนี้เขาขึ้นมาถึงแนวต้านที่ R ให้ไว้พอดีเลย นะครับก็คือแถวประมาณ 37.50 แล้ว อาก็บอกว่าเส้นที่มันไม่ควรจะหลุดเลยเส้นแรกเนี่ยใครทุนดีนะทุนซื้อเนี่ยมันต้องซื้อกันตั้งแต่แบบโซน 32.5 33 บาทขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นขึ้นมาขนาดนี้ใครเล่นแบบเทรดเนี่ยคุณต้องไม่กลับไปขาดทุนแล้วนะครับแล้ว R ให้มาตลอดว่าอย่าหลุดตรงนี้นะอย่าหลุด trend line เส้นสีเหลืองนี้นะแล้วถ้าหลุดลงมาแย่ที่สุดเลย 34.25 เนี่ยมันสุดๆแล้วไม่งั้นจะไปหา trend line เส้นนี้สุดท้ายลงมาถึง trend line เส้นที่ R ให้ไว้นะฮะ trend line ตรงนี้กลับไปดูวิดีโอย้อนหลังได้เลยอาจารย์ซุ่มเนี่ยไม่เคย มานั่ง backtest นะ เพราะว่าเรามาดูวางแผนเพื่ออนาคตเนี่ยเราตีแผนให้ก่อนแล้วแผนการที่เอาไปใช้งานเนี่ยเราจะต้องมองความเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย MEB ลงมาถึงเส้นที่ R ให้ไว้เลยก็คือเส้น trend line ตรงนี้แล้วเน้นย้ำนะครับในทุกๆคลิปในทุกช่องทางของ R เนี่ย เป็นความรู้ในมุมมองส่วนบุคคลเป็นความรู้ทางด้านเทคนิคนะครับเป็นมุมมองการเทรดที่ไม่ได้ ไม่ได้เอาเรื่องของพื้นฐานนำเพราะ R ไม่ได้เก่งเรื่องของการประเมินมูลค่า ไม่ได้เป็น VI นะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองที่ให้ไปเป็นมุมมองส่วนบุคคลไม่แนะนำการซื้อขายใดๆทั้งสิ้น ในตลาดหุ้นไม่ว่าคุณจะเล่นแบบพื้นฐาน หรือคุณจะเล่นแบบเทรดแบบเทคนิคไม่มีใครใจดีกับคุณ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะคุมความเสียหายเรื่องของการขาดทุน เรื่องของการกำไรได้ด้วยตัวเอง เลือกหุ้นได้ด้วยตัวเอง อย่าเพิ่งเล่นก็ได้ครับ พัฒนาเรียนรู้ไปก่อนเนาะในตลาดหุ้นเราจะต้องรับผิดชอบ แล้วก็ออกแบบการซื้อขายด้วยตัวเองนะครับ ประมาณนี้นะ ตัว MEB เนี่ยตอนนี้ไหลลงอย่างนี้แล้วเอายังไงต่อ ภาพของ MEB เนี่ย ตอนนี้เส้นเยอะแยะ R ลบนะครับ เพราะว่ามันผ่านจุดเก่าๆไปแล้ว ตีจุดปัจจุบันให้ก่อน เป็นแบบนี้ต้องเข้าใจว่า trend line เนี่ยย่อลงมาถึงตรงนี้เลย ส่วนที่ไม่สวยงามของเขาเนี่ยคือมันหลุด EMA 200 เท่ากับคนเนี่ยมันเหมือนจบรอบนะฮะในเชิงของการเทรด ในเชิงของตอนนี้ถ้าแนวรับของเขาหลุด trend line ตรงนี้จะไป 32 บาท หลุด 32 บาทไปถึง 31 บาท เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ 31 บาท ดังนั้นอย่าหลุดนะครับ ตอนนี้คือมันหลุดแล้วแหละ มันมินเมมากอะ่ะ มันเสียวเสียวเนาะ ถ้าหลุดแล้วยืนไม่ได้ 33 นะไปตามที่ R บอกเลย ตอนนี้เนี่ยถ้าเขาจะกลับขึ้นไปได้ ต้องประคับประคองตัวเองนี้แล้วกลับมายืนเหนือ 34.50 ให้ได้นะครับ 34.50 คือเส้นที่เป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญ เพราะเป็นการยืนเหนือ EMA 200 แล้วก็ EMA 50 ใน Time Frame Day ถ้ากลับมายืนได้ แล้วมุมมองทางด้านธุรกิจของเขาไปศึกษาเพิ่มหน่อย มีอะไรแย่ไหม มีอะไรดีไหม ถ้ามันไม่ได้แย่มาก มันอาจจะออก sideway เพื่อไปรับ XD ก็ได้ครับ XD เนี่ยสิ้นเดือนเมษายนนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครับ MEB เกิดการพักย่อหลังจากการขึ้นมา มันต้องมีคนขายอยู่แล้วแหละ แต่แค่ว่าจุดสำคัญคือกำลังจะหลุด trend line หรือเปล่าเสียวเหลือเกิน ถ้าเปิดมาแล้วเขียวอาทิตย์นี้ ขอร้องเถอะกลับไปยืน 34.50 ได้จะมีมุมมองในการที่เป็น sideway ออกข้างรอเรื่องของการที่จะไปเจอ XD Effect นะครับ ในตอนสิ้นเดือนของเดือนเมษาเนาะประมาณนี้ครับ MEB ตัวถัดไปนะครับ BTS อ่ะตีไว้ให้นะครับ ก็บอกไปแล้วเนอะว่าเกิด Divergence นะฮะ แล้วก็เกิดการทำงานของ Divergence โดยที่ R ให้ไปว่า เฮ้ย ต้องเบรกนะ ถ้าเบรกเส้นกดตรงนี้ มีโอกาสลุ้นนะฮะ จะขึ้นมาถึงประมาณโซน 5.50 ประมาณนี้เลย วันนี้ถึงหรือยัง ยังไม่ถึงนะฮะ แต่ว่าก็เล่นกันอยู่ตรงนี้แล้ว R บอกว่าถ้าไม่รีบไม่เป็นไร แต่ อย่ากลับมาหลุดไอ้ trend line ที่ตีไว้ให้นะ เพราะถ้าหลุด trend line เนี่ยมีโอกาสที่จะออกข้างนะครับ แล้วย่อลึกถึง 4.98 ตอนนี้ถามว่าเสียไหม BTS ไม่ได้เสีย เพราะซับแรงขายเล็กๆ ด้านซ้ายมือ จุดที่จะต้องยืนให้ได้คือ 5.50 เป็นจุดที่มีนัยสำคัญ ถ้ายืนไม่ได้แล้วหลุด trend line ตรงนี้เรามัดระวังการเป็น sideway ครับ แล้วจะไหลไปประมาณ 5 บาทตามที่ R บอกเนาะ แต่ถ้ายืนเหนือ 5.50 ได้ จะค่อยๆไต่ขึ้นไปเล่น EMA 50 ครับ อาจจะเห็นเขาโซนประมาณ 5.90 ถึง 6 บาท ติดตามต่อโดยใช้ trend line ที่ R บอกให้ไปนะครับ ในภาพของการที่มันดีดขึ้นมาตรงนี้ มันทำงานจากเรื่องของความฝืนของราคากับ indicator ที่เป็น RSI ที่บอกเรื่องความกล้าความกลัวในตลาดเนาะอ่ะประมาณนี้ครับ BTS หุ้นตัวต่อไปนะครับ AP ไม่ได้ดูนานแล้วเนาะลบให้ก่อนนะ AP ในภาพใหญ่นะครับ เป็นหุ้นที่ ขึ้นมาจากช่วงเดือน ปี 2020 นะครับ ขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเป็นขาขึ้นมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ปี 2020 หลังจากโควิดเนาะ เขาก็ขึ้นมาแบบนี้เลย trend line จริงๆเป็นแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ไม่ควรจะหลุดจะอยู่ที่ 11 บาทอ่ะเดี๋ยวขอตีเส้นให้ก่อนนะ AP เนี่ยขึ้นมาเยอะในภาพใหญ่ ภาพใหญ่เนี่ยตั้งแต่จุดที่แบบกลับตัวนะครับ จุดกลับตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ราคาประมาณโซนประมาณ6.10 เนาะประมาณนี้แหละ ขึ้นมาเกือบเด้งนะครับ ก็เรียกว่าเด้งหนึ่งเลยแหละ ถ้าขึ้นมาเนี่ยเอาจริงๆนะก็ประมาณ 100% น่ะ หนึ่งเด้งนะครับ จากตอนที่เกิดวิกฤตแล้วก็วิกฤตโควิดเนาะเราก็กลับขึ้นมาฟื้นกลับมา เพราะฉะนั้น AP เนี่ย คนได้เปรียบอะ คนที่ได้เปรียบราคาข้างล่างมันเยอะกว่าคนข้างบน เพราะฉะนั้นเนี่ยการย่อออกข้างในภาพนะปัจจุบันไม่ได้เสียภาพใหญ่เนี่ย เป็นการย่อซึ่งถามว่ามันเป็นแบบ มุมมองคือต้นทางของขาลงหรือเปล่า อาจจะคือตอนนี้มันยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น sideway down หรือมันจะเป็น sideway up แต่ที่แน่ๆคือมันออกข้างโดยที่ EMA 50 มันตัด 200 ลงถูกต้องไหมครับ ตั้งแต่ช่วง เดือน 11 ปี 2023 ตอนนี้เองเนี่ยจุดที่เป็นกรอบของการ sideway ของเขาเนี่ยมันจะอยู่แถวประมาณ 10 บาทนะครับ 10.10 ย่อลงมาได้ แต่แค่ว่าถ้ามีมุมมองธุรกิจที่ดีในปีนี้ เขาไม่ควรจะหลุดแถวนี้นะฮะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียทรงมากไปหน่อย เอาเป็นว่าแถว 10 บาทแล้วควรจะต้องมีการเด้งได้บ้าง ตอนนี้เองเนี่ยถ้าถามใน AP เนี่ยในโซนของ AP เนี่ย มันมี Divergence นะฮะมันมี Divergence ชุดตรงนี้อยู่ นะเดี๋ยว R ตีให้นะฮะเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี divergence ของราคามันมีความฝืนอยู่ ดูหน่อยว่างบ Q3 Q4 ปี 2023 ที่ออกมาเนี่ยคนผิดหวังหรือแบบ เกินคาดนะฮะนิดนึงไปดูหน่อยแต่ว่ามันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องไปดูเรื่องธุรกิจของปี 2024 เสริมเข้ามาแล้วมันมี XD อยู่นะครับ XD เนี่ยเดือน 5 เลยหลัง earning quarter 1อีก <laughs> เอา quarter เป็นใช่เป็น quarter 1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า XD ยังค่อนข้างไกล ถ้ามันไม่ได้มีอะไรเสียเนี่ยแถว 10 บาทอาจจะเป็นจุดที่เด้งสัมผัสแล้วเกิดการ เขาเรียกว่า สะสมกำลังของของก็ได้แล้วถ้า AP มันมีธุรกิจที่ดีอ่ะอาจจะค่อยเด้งนะครับค่อยเด้งตอนแบบ โซนใกล้ๆแบบช่วง XD เดือน 5 ก็ได้อันนี้ไม่มีใครทราบแต่ภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นการที่หลุด trend line มาแล้วพยายามยืนออกข้างแต่ขอบแนวรับที่สำคัญมันอยู่แถว10 บาทแล้วเกิดเส้นกดชุดนี้แต่ต้องไปดูธุรกิจประกอบด้วยว่ามันมีอะไรน่ากลัวหรือเปล่าถ้ามันไม่น่ากลัวแล้วมันย่อเนี่ยก็ต้องคิดว่าเอ๊ะของดีมันย่อหรือเปล่านะครับก็ต้องดูด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย AP เนี่ยอามองว่า ตอนนี้ยังไม่ได้มีแบบสัญญาณอะไรที่ถ้าในเชิงของกราฟนะมันยังแบบยืนไม่ได้อะแต่ว่าจุดที่สำคัญมันอยู่แถว10 บาท แล้วเกิด divergence ฝืนชุดนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามอา ตรงของกราฟ ไม่ได้ดีในเชิงของโอเคมันเป็นขาลงแต่ว่ามันมี indicator เริ่มฝืนจะต้องใช้โซนนี้แหละครับตั้งแต่ประมาณ10 บาทถึงโซนนี้เลยแถวประมาณ 10.4 10.5 เนี่ยเอาให้อยู่แล้วแบบออกข้างซับของแล้วค่อยๆขึ้นได้ไหมเพราะฉะนั้น AP ยังไม่ได้แบบเลือกทางในการที่จะเด้งขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มีความฝืนของ Divergence แนวต้านที่มีนัยสำคัญเนี่ยต้องบอกว่าให้ไปที่แถวประมาณนะครับจริงๆมันจะค่อนข้าง โซน 10.5 เนี่ยสำคัญแต่พอ 10.5 ขึ้นมามันจะเจอ EMA 50 เพราะงั้นเนี่ย แนวต้านมันเลยมีแบบค่อนข้างติดอะแล้วมันจะเจอเส้น EMA 200 ด้วยนะครับเพราะงั้นอาเลยมองว่า ค่อยๆออกไซด์เวย์ข้างซับแรงแล้วค่อยขึ้นได้ไหมถ้าธุรกิจเขาไม่ได้แย่นะฮะดังนั้น AP ตอนนี้อย่าหลุด10 บาทถ้าหลุด10 บาทจะไปเจอกันแถว 9.75 นะฮะแล้วก็ หลุด 9.75 ก็จะไปเล่นกัน 9.50 ลุ้น10 บาท Divergence ทำงานแล้วก็จะเด้งกลับมาทดสอบประมาณ 10.9 ประมาณนี้เนาะอ่ะประมาณนี้ครับ AP ตัวถัดไปนะครับเป็นหุ้นซูเปอร์ ก็ดูไปให้นะครับแล้ว R ก็บอกแล้วเนาะดูอย่างเร็วๆแล้วกันนะแผนเหมือนเดิมเลยสะสมกำลังแล้วเลือกทางลงเพราะไม่มีข่าวดีหรือมีความตกใจอะไรก็แล้วแต่ลงมาแล้วนะครับจุดที่ทำงานก็คือ 10.27 10.27 เนี่ยทำงานเนื่องจาก RSI มันต่ำเกิดการเด้งขึ้นมาแต่ R บอกแล้วว่า ราคาที่มีนัยยะสำคัญต้องกลับมายืนแล้วทดสอบแรงขายของเส้นกดให้ได้คือแถว 0.34 0.33 ตอนนี้ยังยืนไม่ได้นะแต่ถามว่าเสียไหมไม่ได้เสียแต่แค่ว่า ถ้าคุณจะยืนไม่ได้จุดแรก ห้ามหลุด 0.30 ก่อนแล้วถ้าไม่หลุด 0.30 เนี่ยกลับไปเบรกเส้นกด 0.33 ยืนได้จะมองว่าอาจจะเกิด sideway up แต่ถ้ายืนไม่ได้นะครับ 0.30 เราไม่อยู่จะไหลลงไปตามที่ R บอกเราจะสร้าง new low ประมาณนี้นะครับ Super LH นะ LH R บอกว่าอะไรเหมือนเพิ่งดูไปใช่ไหมเนี่ย R บอกว่ามี Divergence นะแล้ว R บอกว่า7บาททำงานให้ได้ตอนนี้เสียวเหลือเกินนะ7บาทเสียวเหลือเกินแต่ Divergence ยังคงอยู่นะเพราะฉะนั้นขอดูหน่อยว่า7บาทเอาไม่อยู่เนี่ยโซนแนวรับต่อไปมันอยู่แถวไหน จะอยู่ประมาณนะฮะ ให้ไปได้ถึง 6.85 นะ 6.85 เราต้องเด้งได้แล้วนะฮะต้องเกิดการเด้งไม่ใช่กลับตัวนะเป็นการเด้งเนื่องจาก ตัว RSI กับกราฟมันฝืนมันต้องมี Divergence มันมี Divergence แล้วมันต้องมี Divergence ทำงานหน่อยแล้วมันทำงานเนี่ยสะสมมาตั้งแต่แบบเดือน 10อะมันสะสมมาเดือน 10เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮ้ยถ้างบ LH มันไม่ได้แย่แบบเละเทะไปเลยแล้วความ คาดหวังดีๆในธุรกิจ ของปี 2024 มันมีเนี่ยแถวนี้มันควรจะรับให้อยู่ถ้ารับอยู่จะเกิดการเด้งนะครับแต่ว่ามันมี speed line กดแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดราคาที่สำคัญเลยก็ต้องบอกครับเหมือนเดิม 7.20 ต้องเอาให้อยู่แล้วเดี๋ยวขึ้นมาซับแรงขายกันโซน 7.50 แต่ตอนนี้ Divergence ทำงานหน่อยครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังหน่อยนะครับ กราฟยังไม่ดีทำ new low แต่มีความฝืนของตัว Divergence ของราคากับ RSI แล้วเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเด้งได้แต่จุดสำคัญ 7.20 คือจุดแรกครับต้องยืนให้ได้ประมาณนี้ครับ LH เนอนะครับยินดีด้วยจริงๆนะขึ้นไม่หยุดเลยนะฮะโอ้โหอาทิตย์ที่แล้วก็ยังพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะแล้วตอนนี้มาถึงแนวต้านที่ R ให้ไว้แล้วนะครับ R ดูไปให้เนี่ยน่าจะวันที่มันแดงๆตรงนี้เนาะแล้วก็ภาพใหญ่ R บอกแล้วไม่ได้เสียแต่ถามว่าใครมาหัวตรงเนี้ยคุณได้กำไรใครคุณได้เปรียบ คุณได้เปรียบยังไงคุณจะได้กำไรจากใครคุณต้องคิดนะฮะโซนตรงนี้มันเป็นโซนไล่ราคาสำหรับ R นะ คนที่ได้เปรียบเขาต้องได้มาตั้งแต่โซนเนี่ยครับ 4.68 ก่อน5บาทอ่ะคือก่อน5บาทคุณได้เปรียบหมดอ่ะตอนนี้ขึ้นมาขนาดนี้จะ 40% แล้วอ่ะ เขาขายได้ทุกราคานะคนที่ได้เปรียบอ่ะดังนั้นเนี่ยภาพของ R นะครับต้องบอกว่าเนอเนี่ย ขึ้นมาแรงขึ้นมาอยู่ในโซนที่เป็นคนเล่นแบบเทรดเนี่ยจะมองเรื่องของการ take profit แล้วเพราะฉะนั้นมันจะมีแบบ ถ้าหุ้นมันเสียทรงอ่ะเขาก็จะขายแต่ถามว่าตอนนี้เสียทรงไหมไม่เสียเสียทรงไหมไม่เสียเพราะว่าเนี่ย speed line มันยังอยู่นี่เลยเนี่ยเส้นเนี้ย ย่อได้มันจะเข้าสู่โซนที่ขึ้นแรงสะบัดแรงได้แต่เงื่อนไขว่าอย่ากลับมาหลุด speed line นะเพราะไม่งั้นมันจะแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนอไม่เสียนะตอนนี้ซับแรงขายที่ 6.4 ซึ่งเป็นแนวต้านที่ R ให้ไว้ แล้วถ้ายืนไม่ได้ อาจจะหลุดลงมาถึง 6.10 แต่ไม่กลับมาหลุด 6 บาทก็ยังถือว่าโอเค เพราะมันไม่หลุด trend line ไง ตอนนี้ใครมีของก็ดูนะครับว่าคุณวางแผนว่าจะ take profit ยังไง ในภาพของการ run ที่เป็น time frame day เป็น speed line ขึ้นไปยังไม่เสีย แต่คุณต้องดูว่าคุณพอใจจะ take กำไรแบบไหนนะ ตัดสินใจด้วยตัวเอง ถ้ายืนเหนือ 6.40 ได้จะไป 6.60 ครับ แล้วก็ถ้าแรงจริงๆเลยเนี่ยอาจจะวิ่งกันไปจนถึง 6.80 นะ แต่สำหรับ R ตอนนี้ครับ ยินดีด้วยกับคนที่มีของแล้วก็เป็นคนที่แบบเขารอขายแล้วแหละ ใครมาซื้อตรงนี้คิดดีๆครับ ประมาณนี้นะครับเนอ IVL นะฮะ ก็โอเค ขึ้นมานะครับ IVL R ก็เพิ่งดูไปนะครับ แล้วก็หลังจากเรื่องของการประกาศงบ เปิด gap ลง แล้วมีการดึงกลับ R ก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้เสียนะ มี trend line ตีไว้ให้แผนการเป็นแบบนี้ ตอนนี้ถามว่าเสียไหมไม่ได้เสียขึ้นมาชนแนวต้านที่ R ให้ไว้เลย 25.50 พอดีเป๊ะเลยเห็นไหม ก็เกิดการย่อเพราะมันมีคนติดอยู่ครับ มันเป็นชุดราคากองไงมันก็ต้องมีว่า คนที่ขายออกมาแล้วมันก็ย่อเป็นเรื่องปกติ ถามว่าเสียไหมไม่ได้เสีย แต่ IVL ถ้าใครเล่นเทรดคุณจะต้องวางจุด take profit ดีๆนะ เพราะมันติดมันมีคนรอขายอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าเสียไหมไม่ได้เสีย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังไม่หลุด EMA 50 เส้นที่ R ให้ไว้ R บอกแล้วว่าขึ้นแล้วอย่าหลุด 24.4 จะเรียกว่าสวย แต่ตอนนี้ยังไม่หลุด เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ลุ้นต่อนะฮะ ถ้าเขาไม่หลุดเนี่ยประคองไปได้ เขาจะกลับไปทดสอบ 25.5 อีกครั้งหนึ่งแล้วรอบนี้ถ้าผ่านเนี่ยอาจจะไปประมาณ 27 บาทนะครับ เราก็ค่อยลุ้นกันว่าจะซับแรงขายก่อนไป 28 หรือเปล่า ประมาณนี้ครับ IVL ตัวต่อไปนะครับ STA STA ไม่ได้ดูนานมากนะหุ้นตัวนี้หุ้นถุงมือยางปะ ภาพของเขานะครับตั้งแต่ปี 2021 เดือน 9 นะ ก็คือแบบหมดเรื่องโควิดไปก็ราคาลงมานะครับ แล้วก็ trend line เนี่ยมันก็เป็น trend line จริงๆมันเป็นขาลงนะฮะเป็นขาลงแล้วก็จุด break trend line เนี่ย STA เนี่ยใครเล่นเนี่ยนี่ครับจุดเบรกขาลงนะฮะ มันเป็นจุดเบรกเส้นกดขาลงเนี่ยมันอยู่แถว 15 บาท คุณก็ต้องได้กันมาแถวนั้นนะครับ 15 บาทเนี่ยเป็นจุดที่ได้เปรียบของคนที่ได้ เขาเล่นเบรกเส้นกดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสายซุ่มเขาได้ไปหมดแล้วเนาะตอนนี้มันมา 40% แล้วนะ ยินดีด้วยกับคนที่มีของ STA เนี่ยถ้าเราเอา trend line ของเขาตีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ถ่างมาก เพราะงั้นมันต้องใส่เส้นให้เขาเพิ่มไป เนี่ยเส้นที่ 2 เป็นแบบนี้ แล้วเกิด speed line นะครับเกิด speed line แบบนี้เลย เพราะฉะนั้น STA ขึ้นมา 40% แล้วนะจ๊ะ ถามว่าเสียไหมไม่ได้เสียสำหรับคนที่ได้ทุนล่าง ยินดีด้วยถ้าใครยังถือมานะครับ ตอนนี้มันเป็นโซนที่เขาเลือกได้ว่าเขาจะขายเมื่อไหร่ คุณต้องวางแผนนะคนที่ทุนดี แต่สำหรับ R เนี่ย ตอนนี้ ถ้าใครเล่นแบบเทรดเนี่ยอาจจะใช้ speed line บล็อกหลังไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยสำหรับ R ไม่อยากให้กลับมาหลุด 20.4 เพราะมันจะเป็นจุดหลุด trend line ที่มีนัยสำคัญ แล้วพอหลุด 20.4 เนี่ยมีโอกาสไหลลงไป 19 บาทเนาะวันนี้ยังไม่ได้เสียติดแนวต้านที่ 21.6 วิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้ได้แต่อย่าหลุด trend line ที่ R ให้ไว้นะครับ อย่าหลุด trend line ตรงนี้ แล้วถ้าเบรก 21.6 ไปได้ เขาจะไปปิด gap ชุดนี้นะครับ เขาจะไป 20.7 แล้วค่อยดูว่ามีแรงขายไหม ถ้าไม่มีแรงขายเยอะนู่นเลย เจอกัน 23.6 ครับ เพราะฉะนั้น STA ยังไม่เสียจนกว่า จะหลุด speed line อันนี้นะครับ จะเกิดการพักกว้างนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ แบมนะฮะ แบม เลือกขึ้นนะครับ เลือกขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบมบอกเลยนะว่า ยินดีด้วยกับคนที่มีของมานะ แล้วอาก็ ไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับแบมบอกอาบอกแล้วมันเป็นสะสมในกรอบ ขึ้นมาเนี่ยชุดแรกกับเบรก 8.75 ต้องดูต่อ แล้วอาก็บอกแล้วกรอบจริงกรอบสำคัญเลย 9.85 เบรกครับ เบรกแล้วขึ้น แบบนี้โอเค สิ่งที่คุณจะต้องเอาติดตามไปด้วยคือ speed line ขึ้นแรงขนาดนี้แล้วเข้าสู่โซน ทดสอบแรงขายของเส้น EMA 200 เพราะฉะนั้น ตอนนี้ถามว่าเสียไหมไม่ได้เสียแต่อย่าหลุด speed line เพราะถ้าหลุด speed line มีโอกาสพักลึกถึง 9.15 นะฮะ เอา 9.15 ไปเป็นจุดนัยสำคัญก่อน นะครับ มีโอกาสพักลึกถึง 9.15 แต่ถ้าลึกสุดๆเลยจะกลับไป 9 บาท แต่ 9 บาทไม่ควรหลุดจริงๆนะ 9 บาทมันเป็นราคาที่มีนัยยะ เมื่อมันหลุดกลับเข้าไปในกรอบ 9 บาทเนี่ยมันจะเหนื่อยแล้วมันจะออก sideway down ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมมองของอาเนี่ยอามองว่าแบมเนี่ย วันนี้ไม่ได้เสียซับแรงขายอยู่ แต่เล่นเนี่ย ถ้าไม่หลุด 9.20 อย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเค แล้วซับแรงขายแล้วกลับขึ้นไปรอบนี้จะไปเจอ 9.80 มันเป็น EMA 200 แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไปเล่น 10 บาท ประมาณนี้นะครับ ใครได้แบมมาแล้วก็ลุ้นต่อนะครับ ยินดีด้วยเนาะประมาณนี้ บ้านปูอ่ะโอเค บ้านปูดูไว้ไงอ่ะก็ต้องบอกว่าบ้านปู ไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับอาบอกไปแล้วว่าเฮ้ยมันเกิด divergence แล้วอาเน้นย้ำมากเลยว่าราคา 5.40 ถึง 5.30 มันเป็นแนวต้านที่ต้องเกิดการเด้ง บวกกับ divergence มันควรจะทำงานได้แล้วนะอาพูดตั้งแต่มันยังไม่เด้งนะฮะ แล้วมันก็เด้งนะครับ ตอนนี้เด้งแล้วอาก็ให้ไว้ว่าเฮ้ยมันจะมาแถวเนี่ย 5.75 สุดท้ายยืนได้นะ 5.75 ตอนนี้trend line ที่ตีให้เขาเนี่ยต้องเป็นแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า banpu ไม่ได้เสียนะ แต่ว่าเป็นจุดที่เด้งในชุดขาลงมันไม่ใช่การกลับตัว มันเป็นการเด้งขึ้นมาซับแรงขายจะออก sideway up sideway down มันยังไม่เลือกทาง เพราะฉะนั้น banpu เนี่ย ขึ้นมาแบบนี้ต้องยืนให้ได้เหนือ 5.75 ถึงจะเรียกว่าสวย ถ้าหลุดมันมีโอกาสจะไปทดสอบ trend line ตรงนี้ แล้วหลุด trend line ที่เป็น 5.60 เนี่ย จะไปแถว 5.40 อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เสีย แล้วเข้ามาสู่โซนที่อ่ะเดี๋ยวดูให้นิดนึง ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ ใช้อันนี้แหละไอ้เส้นสีน้ำเงินที่เคยตีไว้ให้ ตอนนี้เข้ามาใกล้ที่จะทดสอบแรงขายที่เป็นเส้นกดชุดใกล้ๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาบอกเลยว่าราคาแถว 5.90 เนี่ยมีแรงขายซ่อนอยู่ จะต้องวัดใจ ถ้าไปปุ๊บแล้วมีแรงขายลงมาไม่เป็นไร แต่อย่ากลับมาหลุด 5.75 หรือหลุด 5.75 นะ แตะ trend line แล้วดึงกลับนะ แล้วเบรกครั้งนึงโอเคอันนั้นนะถือว่าซับแรงขายแล้วสวย รอบนั้นมันจะกลับไปเนี่ยแหละ6บาท 6.10 นะฮะ มันจะไปทดสอบเส้น EMA 50 ตรงนี้ เพราะฉะนั้น banpu ติดตามต่อวันนี้ไม่ได้เสีย แต่วางแผนระมัดระวังอย่าให้หลุด trend line แล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ วันนี้ครบทุกตัวแล้วนะครับ ก็ตั้งใจมาดูให้จริงๆเนาะ เพราะว่าจริงๆ วันนี้ติดภารกิจเยอะเนาะ แทบจะกลับมาดูไม่ทันแล้ว ตอนแรกคิดว่าไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่าก็นึกถึงหน้าเพื่อนๆเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวต้นอาทิตย์อยากจะมีแผนอะไรที่เผื่อจะเป็นประโยชน์ เพื่อนๆดูไปแล้วเอาไปคิดต่อประยุกต์ใช้กับความรู้ของตัวเอง แล้วน่าจะวางแผนลดความเสียหายหรือทำกำไรได้ดีขึ้น อาก็ตัดสินใจมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะ ดูคลิปของอาซุ่มหรืออาจารย์ซุ่มเนี่ยจะให้มีประโยชน์เอาไปคิดต่อบวกกับความรู้ของตัวเองแล้วต้องเขียนแผนการเทรด ที่ นึกถึงเรื่องการคุมการขาดทุนก่อนนะ ให้มันน้อยที่สุด ถ้าคุณทำแบบนี้ได้คุณจะอยู่ในตลาดได้นานนะครับ แล้วอยู่เป็นเพื่อนเทรดกันไปยาวๆเนาะ อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องมโนกำไรมากนะครับ เรื่องของการรักษาเงินต้นเป็นหัวใจสำคัญในการเทรดเนาะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย คลิปนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว ขอให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ